ตรงนี้คือคุกปิดผนึก สุสานราชวงศ์นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะครับ ตามแผนที่ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ เข้าไปในคุกปิดผนึกหรือไม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวทำพลังหายหมด เนี่ยมาแล้วนะครับ ราชาเสวตมังสาหิน โอ้โห ชื่อ เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้โห หลุมดำ อุ้ย อุกกาบาต ว่าจะไม่เชิญเพื่อนแล้วนะเนี่ย อือหือ อือหือ ขออีกทีหนึ่งเพื่อน โทษที ไม่ได้เชิญเพื่อนฟักทองมานะครับ อุกกาบาตทำลายล้าง อือหือ ได้พลังอุกกาบาตทำลายล้างมานะครับ ว่าแล้ว ว่ามันดึงอุกกาบาตมาจริงๆด้วยเมื่อกี้ เหมือนหลุมหลุมดำเลยอะ โอเคเรียบร้อยนะครับ คุกปิดผนึกสุสานราชวงศ์นะครับ ก็บอสก็ฆ่าไปเรียบร้อยละ ไอตัวแสงๆนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ไปทำอะไรมัน มันก็ไม่ไม่ได้โจมตีเรานะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปไปยุ่งกับมัน แต่ถ้าเราไปทำให้มันตกใจเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะหมุนแบบ ควงสว่าน รุนแรงเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ นี่คานเหมือนหนอนเลย จริงๆมันคือก้อนหินนะครับ มีตาด้วย